ไม่พูดคนเดียวมันน่าเบื่อพี่พูดคนเดียวน่าเบื่อ ไม่ต้องรีบพี่เดี๋ยวผมก็ตายเนี่ย เดี๋ยวผมก็ตายแล้วเนี่ยเสีย เดี๋ยวผมก็ตายแล้วเนี่ยเสียเอ้ย เล่นเป็นเหรอเป็นกับมึงอะโง่ กูก็เป็นกับมึงแล้วกันนะปื้มน้องจริง เทียบไม่ติดอะมึงกับพี่เทียบกันไม่ติดอะน้อง มันแบบเหมือนควายกับคนอะน้องมันเทียบกันไม่ติดเลยมึงกับพี่อะน้องจริงๆอันนี้พี่พูดจริงๆนะเนี่ยปื้ม นี่กูไม่ได้แบบว่ามึงเลยเนี่ยแต่มันแบบคือความจริงไว้น้อง มึงต้องแบบหัดยอมรับความจริง มาเถอะเดี๋ยวเปิดไมค์คุยด้วยมัน ไม่มี คุยกันสองคนนะพี่ พี่ก็เบื่อเหมือนกันเชื่อผม พี่คุยกับผมสองคนพี่ก็เบื่อเหมือนกันแน่ ไปหนึ่งพี่เป้ขอฆ่าพวกนี้ก่อนขอฆ่าพวกนี้ก่อนมันห้าวมันห้าว มันห้าวหมาเกินไปละมันห้าวหมาเกินไปละไอ้พวกเนี้ย คือมึงห้าวหมาใช่ปะ ฮะ มึงห้าวหมาใช่ปะ เฮ้ย ห้าวหมาใช่ปะ อ้าวมึงทิ้งเพื่อนเหรอ เฮ้ย อู้ปืนแม่งยิงช้าชิบหายเลย
Double kill.
อย่าหาเล่นด้วยปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพอเลยพักเลยพักเลยเลิกเลยเลิกเลย ขอบคุณดาว35ดวงด้วยนะครับผมแรมหนูมาแล้วตัญญา
แรมหนูมาแล้วตามสัญญา 5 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
เอ็ด ขอบคุณดาวนะครับผมขอบคุณดาว35ดวงนะครับ นี่นึกว่าคนไม่ใช่คนเหรอ มันยิงกันตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้มันยิงกันอยู่ตรงเนี้ยได้ยินเสียงเอ้ยนี่ไงเสียงตีนนี่เสียงตีน ผมได้ยินเสียงตีนในบ้าน มันอยู่ในบ้านนี่แหละโดนเด็ หูปีศาจอ่ะเข้าใจปะ ไอ้พวกแบบหูปีศาจอ่ะ เอา มันอยู่ไหนวะไอ้เฮ้ยเอ้ย จบโลเพื่อบางบอลได้ไหมครับพี่ชายโอได้เลยครับน้องชายพี่จบได้เสมอเพื่อพี่ชายบางบอลของพี่อ่ะ พี่ได้เสมอแล้วน้อง แต่พี่ถามว่ามัน ขอถามได้ไหมว่า มันมีประโยชน์หรือเปล่าเองว่าล่ะถ้าแบบได้ของพี่ไปแล้วแบบบางบอลจะมีประโยชน์ไหมเองว่าพี่ขอถามคำเดียวเลย แต่ว่าหรือว่ามีแค่ของสมองไม่มีหรือว่าไงวะน้อง ฮะ แรมโบ้ตึงมากๆครับ พี่เป้ไปไหนวะ พี่เป้ไม่อยู่แล้ว อะน้อง มันได้อยู่แล้วพวกจบลงจบโลมันได้อยู่แล้วแต่ว่ามันมีของแต่มันมีสมองไหมเนี่ย อันนี้ประเด็น อันนี้คือประเด็นหลักเลย ไม่ครับตอบจากใจ <laughs> นั่นไงกูว่าละ พี่กูแม่งไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเฮียความโง่อะ ความโง่ดักดานไหนเฮียสุดจริงๆ ข้างหน้ามีตัว ให้ตัวละเม็ดพอแค่นั้นอะ เดี๋ยวเราดูเลย มันยิงกันอยู่ไม่สนโลกใช่ป่ะไม่สนโลกไม่สนโลกก็โดนกูเด ถ้าไม่สนโลกก็โดนกูเด ไม่สนโลกก็โดนกูเดบอกละ เอ๊ะ ไม่สนโลกก็โดนเด
Triple kill.
ไม่สนโลกก็โดนเด ไปไหนหรอวะ อุ้ย
Quadra kill.
อุ้ย กระโดดจ้ำหัวแบบให้หัวแบบเต็มเต็มเม็ดอะ ดอกเมื่อกี้ คือแบบกระโดดแบบให้หัวแบบเต็มอะ คิดถึงตอนด่ากันเลยเฮ้ยผมไม่เคยด่าพี่ชายผมอย่าว่าอย่า คืออย่าว่าให้กันตรงนี้ดิ นี่อะไรวะนี่บอทเหรอวะ อันนี้บอทได้ไงวะ
Dominating.
กูกดแรงหรือว่ากูกดธรรมดาเนี่ย ดูไงอ่ะ ผมกดแรงหรือว่าผมกดธรรมดาวะ มันนี่บอทได้ไงอ่ะ มันดูไงวะไอ้เหี้ยมันดูไม่ได้แล้วเนี่ย กูงงไหวเหี้ย งงมาฟักโต๊ดเลยอ่ะ ก็พี่เป็นบอทเจอเพื่อนก็ไม่แปลกหรอกสภาพสต๊อปหมาจริงมึงเนี่ย หมดจัดอันดับเหรอ อ้าวแล้วหมดจัดอันดับมีบอทได้ไงอ่ะโอ้ ตอนแรกไม่มีนะ เมื่อก่อนไม่มีนะบอทอ่ะ จริงๆ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณดาว35ดวงด้วยนะครับผมชื่อ อีเล็กต้า อีเล็กต้าซอย ชื่อเขานะถ้าชื่อเขามันอีเล็กต้าซอย อีเล็กต้าอีเล็กต้าซอยเออว่ะชื่อเท่เดี๋ยว ตอนแรกอย่างเงี้ย
Unstoppable!
กูก็ลืมไปกูก็ปืนอันนี้นะ ปืน one shot ไอ้เหี้ย เมื่อกี้แบบกาแบบลากหัวแบบเต็มเลยเต็มเลยน่ะแต่เมื่อกี้ เขาแกล้งแล้วไม่ได้แกล้งฮะ สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ โอ้ SVD ดิ ลูกรักเด SVD เนี่ย เป้ง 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 สุดติ่งกระดิ่งแมว SVD อะสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆอรุณสวัสดิ์ครับแรมบ้อง กี่โมงกี่ยามแล้วครับ เบิ่งขี้ตาดูด้วยครับเบิ่งขี้ตาดูซะว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว มันคนมันไปไหนหมดวะโอ้ what the fuck คนแม่งไปไหนหมดวะไอ้เฮ้ยวิ่งนานนะเนี่ย เบื่อเลยเว้ย แม่งให้กูวิ่งหนึ่งนานเลย ขอ one shot สัก10 คิวมันจะทันไหมเนี่ยมันหามันคนไม่เจอเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย คนไม่เจอเลย มึงจะตาขาดแล้วมึงสะกิดกูอะ มึงสะกิดกูมึงสะกิดผิดคนร้อยบัตรตบ มึงมีไม่ดีมึงก็ ไม่ตายดีแล้วกูบอกละ เอาดิ เอาดิวิ่งต่อดิ
Rampage!
วิ่งต่อดิ วิ่งต่อดิ
Killing spree!
เอาไปสองหัวแบบชิวๆ เบิ่งที่ตาคืออะไร